วันนี้ผมจะมารีวิวกิน
กินแล้วมันคายป่ะน่ะ
ผัด อะไรนะ
มันคายเปล่า
ถั่วพูน้ำมันหอยนะครับ ทุกคนดูครับ ว้าวอร่อยไหมครับ เกี๊ยวหยบหยบ
บอด
อุ้ยฮะ
บอด
ไม่ใช่ลูกถั่วพู อุ้ย <laughs> หล่นข้าวของเราก็มีลาบหมู แล้วก็หมูลวกจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ แล้วก็ มีข้าวเหนียวและข้าวเปล่า มีเด็กคนหนึ่งแย่งข้าวเรากินนะครับ เอ้ยไรก้ากินข้าวไปยัง กินข้าวผัดกะเพราไปแล้วนี่
ข้าวไปแล้ว
กินอะไร
ตัวป้อนผมน่ะ
เสียงหมาหอนเจอผี
กินอะไร ตัว
เสียง <laughs> เสียงอะไรอ่ะเสียงหมาหอนเจอผีกลัว
ไปล้างมือกัน
หลังปังกว่า
เดี๋ยวเขากินอยู่กินอยู่
ล้างมือไปดูบิงไบกัน
คนกินอยู่
เออคนกินอยู่
คนกินอยู่
ไม่รู้ไง เป็นไงมั่งรีวิวหน่อยครับเป็นไง เยี่ยมไหม ทำไงเยี่ยมอ่ะเยี่ยมไง
เยี่ยม
ใครทำรู้ป่ะ รู้ไหมใครทำ
วัน
ฮะ
วัน
อะไร
วัน
อ๋อชนชนโอ้ งงเลยดิ <laughs> แล้วกลืนไหมผักอะกลืนไหม ทำไงทำไง <laughs> กินเพื่อ เอารสชาติ พอยังอ่ะเดี๋ยวป๊าไม่มีกินนะ
เอาหนา เอาหนา
เอาละเดี๋ยวป้าจะไปเอาไข่พะโล้ เอาไข่พะโล้กันปะ มาเดี๋ยวมาหยำข้าวไข่พะโล้ให้ป้า
เอาน้ำไม่เย็นมาให้ลูกคนหนึ่งด้วยนะ
ป้าล้างมือเถอะป้า
เปลี่ยนเสื้อด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อ
นี่ป้ากินไหมขอกินมั่งขอกินมั่ง
ตากินตอน
อ่ะป้ากินก่อน
กล้ากินก่อน
อืม อืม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  กินมั่ง อืม
อากินด้วย
อืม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  อืมอืม จิ้มมา อืม ล้างมือ
บ๊ายบาย
บาย บาย
ปิดคลิปแล้วนะบ๊ายบายครับก่อน
บาย